ไอ้หยัง ตาน้อยนี่
ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนำเนาะ เรือโอ้
กบ สายมันบ่ได้หลายดิ
กบ มือเอาไปใส่อันหยังก็ กบครับ กบ กบ เอากบครับ กบ โอ้ล่ะ กบเฒ่าครับ มา ตื่นบ่ทันเนาะ คันตื่นทันเนี่ยไปนำแม่นเนี่ย
เว้ย ไปเบิ่งงูเหลี่ยมกินลงแล้วมัน
เนาะ โอ้
แม่งกูไปสู้กันก็ต้องโดนซ้อมที่ออกให้กูเนาะ
แมงดาครับ โอ้ ได้อยู่ได้กินครับ แมงดาบ่หอมหรอกครับ มื้อนั้นผมได้มา 20 กว่าตัว เอาปลาเข็ง ปลาเข็งยังไง กลายพันธุ์แล้วเนี่ย มึงดู
มันเป็นปลาเข็ง ยังปลาเข็งเลี้ยงนะวัน
แต่หากมันมีจุดดำแสดงว่าปลาเข็งนะ กัดมือกับแมงดา
ก็ได้ปูอะ เอาปูปลาบอกปู
ปูแมงดาตอดมาทันเป็นนวด
เจ้อ มาสร้างไว้มันตอกผมแล้วมือนะ
มันมาตอดคนบ่เป็นนี่
ครับ
แมงดา
พอครับ พอได้แก้วครับ
พอได้ปน
หนังไอ้ผีเสื้อไก่เจ้าอ่ะ หมูตุ้มมือเนาะ
กบ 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 อันนี้มื้อเดียวนั่นบ่ครับเนี่ย มื้อเดียว มื้อเดียว เช้าเดียวได้ประมาณจัก เบิ่งแล้วก็ประมาณจัก 2 โลกว่าๆ ครับ มันตัวน้อย เอา
เห็นครับ
สบายเลย
ปลาดุก ปลาดุกนะ ปูดอง ดอง ดองตำบักหุ่ง โอ้ บักหอยโข่งครับ เฮ้ย สุดยอดจังซี่นี่เอง น้ำแกงมาดับแนวเบิดเลย ปลาเข็งบ่มีสิทธิ์ใหญ่ครับ
หลายครับ เราต้องระงับการเจริญเติบโตของมัน แล้วมันที่
มันสิไปกัดกันเด้อ
หมู่ที่เหลี่ยมที่ใหญ่ครับ มันหลาย มันญาติอาหารกัน
เอาเป็นห่วงโซ่ให้มันก่อน เอาครับ เบิ่งครับผม ไปยามแงบกับยามตรง
อีหลง อีหลง
อีหลงเด้อ ตรงติดคุกอีก <laughs> ครับผม ครับ ตอนไปก่อนนะครับผม